เบรกหน้าเบรกหน้า
นะครับ เจดี ครับ เรียกว่า เจ ดี
จัดไทเกอร์นะแจ๊ดไทเกอร์เดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้ครับสักครู่เดียวนะฮะแต่ว่า
ผมหาให้เลยแล้วกันนะ
ไม่ผมต้องฟังเสียงนะ
ก็ผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะ
ดันไม้ครับผมเป็นทางไนเกิลครับสีน้ำเงินนะฮะอยู่ข้างล่างวิ่งข้างบนครับแล้วก็เป็นอ่าใช่ปะ Anubis Empire ครับอยู่สีเออถูกครับผม Anubis Empire สีส้มครับอยู่บนลงล่างฮะ
เป็นภาษาเยอรมันนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่เยอรมัน
เยอรมันก็เป็นรถเยอรมันจะไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวถดเทิบเลยนะฮะ
ไม่ใช่ เนี่ยมันต้องเขียนงี้เลย
นี่ฮะ
Jagdtiger,
ตามนั้นแหละนะครับ
ดูดีทีเดียวครับ
Jagdtiger.
นี่มองให้ตามแล้วนะ ไม่รถของเยอรมันครับ รถถังของเยอรมันนะครับได้เกิดนี่
ยัน
ล่าเสือครับ
ยัดไทเกอร์ครับ
แต่ว่าล่าเสือนะ
อืม
แล้วตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจไปครับ เราโผล่มาแล้ว
นี่ไงแล้วโอ้โหตรงนี้เป็นไนเกิลครับที่ขึ้นมาได้ก่อนสองคันครับแต่ว่าโดนรถถังอะไรกันใหญ่นะเป็น ที หกเก้า ครับที่ยิงไปฮะแล้วก็แต่ว่ายังไม่พังฮะโดนพยายามโดนรัวอยู่แล้วก็
โอ้โห
ถอยหลังมาครับผมอะไรฮะ เลอะคีย์บอร์ดเลอะคีย์บอร์ด
water water
บอกแล้วให้เอาอ่ะพลาสติกใส่มาคุมไว้
water ski ฮะ
อืมแล้ว ถอยออกมาแล้วครับไม่สู้แล้วครับเป็นทางไนเกิลที่ขึ้นไปยึดได้ฮะตอนนี้ก็มีพวกมายืนอยู่ตรงหลังหินครับ
นะครับ
ครับอ่ะพี่เล่นรับต่อเลยครับ
รถถังหลังหินนะ
ใช่รับช่วงต่อเลยครับ
ก็แล้วก็ไนเกิลนะ
อืม
ตอนนี้ครับ ดักอยู่ที่ทางตัวเองครับแล้ว Anubis Empire ฮะทีสามสิบสองแหลมขึ้นมาหนึ่งคัน แต่ว่า เขาก็ ไม่ปิดไฟนะ <laughs> นี่ฮะ ก็ถอยขึ้นมาครับตรงกลางนะตอนนี้ไนเกิลไงก็มายึดไว้แล้วสองคันครับ
อือฮึ
โดยการส่งรถถังหนักครับ ทีสามสิบสองนะ
อือฮึ อืม
ขึ้นมาแล้วนะ
อือฮึ
โอ้แล้วนี่มันวิ่งเร็วมากครับ
อะไรอะ
แล้วพี่เขาก็ตัดตัวหนีนะ
อะไรอะอะไรอะไรวิ่งอะอะไรวิ่งแวบๆอะอะไรอะ
นี่ครับดับเบิลยู แซด หนึ่งสามสองครับรถถังจีนแบกปืนเทียเก้านะครับทหารแบกเบิงบกเบิงไปบกปึกนะ
โอ้ ครับผม แบกปืนโบกปูนไปเบิก
ไปปบกปึกนะแต่เจอวันนี้ต้องเจอต้องเจอสมอนสมอน
แบกปูนแบกปูน
<laughs> ตะโกนเนี่ย
ครับผมสมกมลครับผมสมกมลไปที่
นะฮะ
สอยอะไรนะไปสอยที่ดอน
อย่า จำไม่ได้ฮะ
ดอนจอมปลวกครับผม
เออผมอะไรที่แบบอย่าอย่าเลยขอร้องนะมันปวดตับมากฮะ
หมาแพ้วงแตกครับผม
ครับ นะฮะรบกวนนะครับแต่แล้วเก็บด้วยนะฮะ
อ๋อ
มันจะบาดตีนนะไอ้บาดเท้านะครับออกไป
บา หา
บาดมือเป็นแก้วนะ
มันจะบาดมันจะบาดตีนตะขาบโอเคก็หาอะไรมาเช็ดหาผ้ามาเช็ดครับผม
นะครับนะ นะฮะ เมื่อแก้วที่มันร้าวอีกไม่นานมันก็ไม่แตกเนี่ยนะแล้วนี่โดนยิงไปแล้วข้างหน้าครับหนึ่งสองสามยิงหนึ่งสองสามยิงหนึ่งสองสามยิงครับให้สัญญาณกับเพื่อนครับหนึ่งสองสามชุดหนึ่งสองสามยิงครับ
แล้วตรงข้างบนก็ยังมีอีกหนึ่งขั้นครับที่นี่เป็น
เนี่ย
Anubis Empire ครับที่พลาดเข้ามาครับลึกลงไปแล้วกลายเป็นไนเกิลครับที่แอบยิงไปได้ตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะพังแล้วครับเหลือแค่สิบกว่าหน่วยเท่านั้นฮะ
ครับ อุ้ย ครับ
ต่อเลย
แล้วยังไงต่อฮะ
ต่อเลย
ครับถูกต้องครับ
เออเอาเลยเอาเลยเต็มที่
และเนี่ยอ้อมมาด้านหลังแล้วครับเล่นมอนซ่อนผ้ากันอยู่ครับทีสามสิบสองครับบนโต๊ะฮะนี่ครับอ้อมมาเป็นตุ๊กตาหมีครับ
ตุ๊กตาอยู่ไหนฮะ ครับ จ้าผมแล้วก็เลี่ยงเลี่ยง
นะ เรียบร้อยครับสองคันเลยดูเอ็มพายระเบิดไปนะแล้วไนท์อีเกิลนะเพิ่งจะตายไปคันเดียวครับเกมนี้กับไนท์อีเกิลได้จะจบลงทันทีนะครับสามต่อหนึ่งเกมครับนะ
อนุบิดพังไปสามคันแล้วครับเหลือแค่สามคันเหลือสองคันครับ
ครับ อู่แล้วเนี่ยเหลือแค่หนึ่งสองสามสามคันเท่านั้นครับ
แต่เป็นที่หนึ่งแล้วไม่นับที่หนึ่งแล้วกันโอเคถือว่าเหลือสองคันครับตอนนี้สองต่อสี่ครับ
อืม เงือบเลยนะสำหรับแฟนๆไนท์อีเกิลนะ
ครับผมแล้วนี่ครับเหลือแค่คันเดียวแล้วแต่ว่ายิงคืนไม่ได้ก่อนตอนนี้เหลือแค่ เอ ห้าสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งคันครับอยู่ตรงเกาะกลางตรงนี้นะฮะแล้วเป็นอ่าที่หนึ่งอ่าที่หกเก้าอีกหนึ่งคันครับที่อยู่ตรงนั้นฮะตรงนี้ไปเจอกับทางที่หนึ่งของอนุอ่าไนอีเกิลครับอนุบิดเอ็มพายเมื่อกี้นะเป็นรถถังใหญ่ๆคันเมื่อสักครู่นี้นะเออแล้วตรงนี้ครับพยายามจะวิ่งสู้ชีวิตอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าเขาเห็นมาจากข้างหลังครับแล้วก็ยิงหลังไปฮะ
เนี่ย กับ ครับ โอ้โหหลังหักเลยทีเดียวแล้วนี่ฮะ smoke มาครับมันทำให้
โอ้ครับผมแล้ว
skill มันใช้ไม่ได้ครับแล้วตีมิดครับ
ครับผม แล้วไอ้รถถังที่หนึ่งเมื่อกี้ก็โดนอ่ารถถังใหญ่
นะ
เอ็ม ห้าสิบ เก็บไปครับทางมุมซ้ายของแผนที่ครับ
ลูกทองครับ ควันเยอะอย่างเงี้ย เนี่ย เหลือแค่สองคันนะครับ
อืม อ่าฮะ
โดน disable ไปจังหวะตะกี้นะรถถังยิงไม่โดนนะ
อืม อืม
แล้วก็แหงนปืนขึ้นมาด้านบนแล้วก็หนึ่งทีครับสองร้อยสิบเก้า damage นะ นะครับไนท์อีเกิลตอนนี้เหลืออยู่สี่คันนะครับ
ครับ
Anubis Empire เหลือเพียงแค่สองคันเท่านั้นครับ
ผมแล้วเป็นอ่าคุณกิติมาบอกว่าจบข่าวแล้วก็ข่าวสามมิติก็ลาไปก่อนเป็นนี้
นะ กับ นะ ครับผม
ทุยครับผมวันนี้โดนลุมครับผมอยู่บนเขาหนึ่งคันนะ
นะ โอ้แล้วนี่อยู่ข้างบนครับอืมนะ
จะพุ่งลงไปเลยไหมพี่เลนเซ่เคยทำอย่างนี้นะฮะ
ใช่ฮะเงือบไปแล้วนะฮะ
แต่ไม่โดน ครับผมอ่า
อืม
เก็บซากงูมาแป๊บเดียวนะฮะก็สองหนึ่งแล้วเย่ๆครับผมแล้วจะสามหนึ่งอยู่แล้วครับเนี่ย
กับ จะได้ไหมฮะถ้าถ้าอนุบิดเนี่ย เก็บได้สี่คันครับเขาจะพลิกตีขึ้นมาเป็นสองสองนะฮะ
อืม
ต้องดูว่าเขาจะทำได้หรือไม่ครับหรือว่าไนเกอร์จะจบเกมนี้ไปเลยนะครับมาดูกันแล้วตอนนี้อนุบิดเลยแค่สองคันเท่านั้นครับโอ้โหแย่แล้วนะสำหรับแฟนๆอนุบิดครับ
แล้วโอ้ถอดใจครับวิ่งลงเขาเลยครับวิ่งวิ่งในก็เตรียมจะวิ่งแล้วแล้วยังไงฮะลงไปลงไป
นะ แล้วยังไงฮะ เอายังไงพี่โอ
โอ้
้
ย
ย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ็บครับนะเหมือนเจ็บจริงๆนะครับนะฮะ
โอ้แล้วเกือบตายครับเหลือแค่ร้อยเดียวฮะ แล้วก็หาไม่เจอก็ไม่หาครับไปแคปดีกว่าครับผมง่ายๆฮะ
นะครับ ลำบากแล้วครับนี่ฮะแต่นกนภาเล่นเข้าไปนะฮะสมบทเมียหลวงนะครับ
อืม
ตบกิ้งเลยนะฮะ
ครับ
แย่แล้วนะครับนี่ครับ ขึ้นมาตอนนี้เหลืออยู่สองต่อสี่ครับ ไนท์อีเกิลเนี่ยสี่ครับอนุบิดเอ็มพายสองครับ
แล้วเลือดเหลือไม่เยอะเลยนะอนุบิดเอ็มพายฮะ
ครับ
โดนไม่กี่นัดก็คงตายแล้วตอนนี้โอ้โหไปแคปฐานแล้วครับผมหนึ่งคันครับแต้มแคปมันขึ้นไปยี่สิบแล้วฮะ
อุ้ยนี่ฮะ ครับ
แล้วคันที่สองกำลังเสริมเข้าไปครับแวบไปแล้วฮะสองคันแล้วครับโอ้โหแต้มมันขึ้นไปไวมากครับเหลือแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จะจบเกมแล้ว
แล้วโอ้โหแต่ว่ายังยิงคืนมาได้ครับเหลือเหลือเท่าไหร่วะเหลือสามต่อหนึ่งครับตอนนี้
เอาแล้วมีลุ้นแล้ว
สามสองฮะแล้วจะพลาดเองหรือเปล่าครับไนท์อีเกิลครับไป
ครับ
cap ที่โล่งอย่างนี้นะเขาโดนโดนเขาดักยิงได้นะตอนนี้
ครับอานูบิดตอนนี้ฮะโดน cap ฐานอยู่นะ
ครับผมแล้วแต้ม cap มันขึ้นไปสี่สิบแล้วฮะแล้วโอ้โหเปิดแผนที่แล้วครับผมเลยคนต้นไม้ลงฮะแล้วก็เห็นเขาครับตอนนี้คันเล็กๆครับมาลงมาจากเขานะ จะไปทำอะไรครับแล้วแล้วไงฮะมองไม่เห็นแล้วครับ
ไนท์อีเกิลเนี่ย
เอาลงไปติดเขาครับ
ติดเขานะครับ
เขาทำอะไรเธอถึงติดเขานะครับ
ถูกครับนะ โอ้แล้วตอนนี้เลยประมาณสี่สิบวินาทีเท่านั้นครับ ไนท์อีเกิลกับอานูบิดครับนะกำลังจะจบลงไปแล้วครับ ยังไงครับสี่สิบนาทีสุดท้ายนะ
ใช่ครับอีกแค่สามสิบนาทีสุดท้ายแล้วฮะตอนนี้
มาดูกันว่าอานูบิดจะสามารถทำได้หรือไม่ครับนะ
กับ
ตอนนี้เหลือสามต่อสองครับแต่ว่าแต้ม cap เนี่ย cap อยู่นะครับนี่ฮะสามต่อสองครับไนท์อีเกิลนะแล้วก็
ออฟไลน์
ออฟไลน์ ไปเลย